ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตาม พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุยมาอีกแล้วครับเมื่อนี้วันที่ห้าสิงหาคมครับสองพันหกสิบสาม เมื่อนี้สิไปเกี่ยวเขาผู้ใด ติดตามผมไปเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้สิไปเกี่ยวเขาเอ พ่อใหญ่หนูครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่หนู หรือว่าลุงหนูบ้านแมดนี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตาม ไปพร้อมผมแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังไปครับพี่น้องครับ ไปเลยครับ อ่าครับตามผมมาครับพี่น้องครับ ครับตามไปเลยครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ไปเกี่ยวเขาพ่อใหญ่หนูครับพี่น้องครับ ครับเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มเกี่ยวเกี่ยวแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกหมดคืนครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้โอกาสพอดีครับแดดออก ท้องฟ้าโปร่งครับพี่น้องครับ ครับบีบแกปลุกเขาให้ตื่นครับ ปลุกเจ้าแม่นางธรณีน้ำครับ ปลุกให้ตื่นสิมาเกี่ยวเขาและเด้อ เฝ้าตื่นซะ จะได้เฝ้าได้เงินครับ เมื่อนี้เกี่ยวเขาหน้าลุงหนูครับพี่น้องครับบ้านแม่เท่านี่แหละครับ ครับติดตามเมืองนะผมไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้โอกาสดีครับเที่ยวแรกแหกมัน อากาศท้องฟ้าโปร่งครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกหมดคืนครับ แต่ว่ากับบ่ตกแห้งมาได้ครับพี่น้องครับกับ ขันตกข้าวเดียวมันก็น้ำว่าไหลถึงขนาดนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ตกพ่อลิ่นๆแต่ว่ามันตกหมดคืนครับพี่น้องครับมันก็เลยไหลน้ำมันก็เลยไหล ครับ เพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาก็ย่านน้ำมันท่วมเขาครับก็เลยต้องเฝ้ามาเกี่ยวก่อนครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ พอเจริญพัฒนาครับพี่น้องครับ รถเกี่ยวข้าวเพื่อการเกษตรครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้แดดจัดครับก็ ขอนั่งไทยในโฮมเด้อครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่าแดด ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดที่ต้องการรถเกี่ยวข้าวของเฮียตุ้ยพอเจริญพัฒนา new สองพันยี่สิบครับ ของแท้ รถเกี่ยวข้าวเพื่อการเกษตรครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ามีอย่างแต่รถเกี่ยวข้าวอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับ รถตีดินปั้นดินก็มีครับพี่น้องครับ ก็มาใส่บริการเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ สำหรับราคานั่นก็ มาสอบถามเพิ่นเอาเองครับเพราะว่าผมบ่ฮู้เรื่องราคาเด้อครับพี่น้องครับ ก็พากันมาสอบถามเพิ่นเอาเองครับ เวลาพากันขี่รถผ่านไปผ่านมา จะสงวกข้อหลายครับพี่น้องครับมันสิปวดข้อครับมันเฮ็ดให้ข้อเคล็ด ลงไปถามเพิ่นรถครับ ลงไปเบิ้งรถครับเพิ่นบ่ว่าดอกครับเพิ่นลงไปเบิ้งไปชมได้ครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ว่าดอก เพิ่นก็เฮ็ดรถไม่เฮาให้เฮาใส่แหละครับรับใส่เฮานี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นให้รถเกี่ยวข้าวรถตีดินก็ไม่ให้เฮาใส่นี่ละ เพื่อการเกษตรครับก็มีสิ่งตอบแทนเพิ่นเล็กๆน้อยๆแน่ครับค่าแรงค่า รถค่าน้ำมันเพิ่นล่ะครับค่าเพิ่นผลิตขึ้นมาครับพี่น้องครับก็หมดหลายล้านอยู่ เป็นล้านล้านสองล้านมาแล้วครับก็ซอยเพิ่นแน่แค่นั้นแหละครับพี่น้องครับ ก็มาเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำกัน มากินน้ำน้ำกันครับพี่น้องครับ ขันทางดีๆก็เอาน้ำมาน้ำครับพร้อมครับเด้อครับ <laughs> บ่มีน้ำให้กินเด้อครับ บ่มีน้ำให้กินเด้อครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ รถเกี่ยวเขาเหลี่ยมมงมงแล้วก็ขี่ฟ้า ก็สวยงามครับท้องฟ้าก็สวยงาม ท้องฟ้าครับ มีแดดน้ำแน่ครึ้มน้ำแน่ครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มาเอามาเกี่ยวเร็วๆเด้อครับพี่น้องครับก้อนน้ำสิท่วมน้ำสิแก้งสิมาครับพี่น้องครับ เพียน้ำครับน้ำเตรียมอยู่เพีย มาเอามาเกี่ยวเด้อ เดี๋ยวผมติดตามไปเอาไอ้ เข่าเส้นรถหกล้อได้ป่ะนี่ <laughs> เราสิลงมา เราสิลงมาได้ป่ะล่ะ ครับตามมาตามมา เพราะว่าเมื่อนี้มาเกี่ยวเขาของลุงหนูครับพี่น้องครับ ลุงหนูบ้านแมดนี่นะครับพี่น้องครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันไหมหักกันคำนี้ถอยโดนๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม